ครอบครัวเป็นสถาบันแรกที่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดให้กับเด็กและเยาวชน เป็นเกราะที่แข็งแรงที่จะป้องกันลูกหลานจากสิ่งเสพติดทั้งหลาย ครอบครัวจึงมีส่วนสำคัญที่จะป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน การสร้างภูมิคุ้มกันในครอบครัว สร้างความรัก ความอบอุ่น และความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว มีกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัว เช่น ทำงานบ้าน เล่นกีฬา หาเวลาว่างในช่วงวันหยุดในการไปเที่ยวพักผ่อน จับเข่าหันหน้าพูดคุยกันในทุกเรื่อง เพื่อจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ ช่วยตักเตือนหรือสั่งสอนให้รู้จักผิดชอบชั่วดี สอดส่องดูแลเด็กและบุคคลในครอบครัวอย่าให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้กำลังใจและหาทางแก้ไข หากพบว่าสมาชิกในครอบครัวติดยาเสพติด การสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเอง หาความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด และระมัดระวังในการใช้ยา รู้จักคบเพื่อนที่ดี ส่งเสริมให้คิดดี และกระทำสิ่งดีมีประโยชน์ ไม่ทดลองยาเสพติดทุกชนิด รู้จักปฏิเสธเพื่อนที่ชักจูงไปในทางที่ไม่ดี เช่น การพูดปฏิเสธเพื่อนที่ชวนให้ลองยาเสพติด ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น อ่านหนังสือ เล่นกีฬา หรือทำงานอดิเรกต่างๆ ตามความสนใจความถนัด รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง ด้วยการตั้งใจเล่าเรียน มีเป้าหมายในชีวิต เชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส เข้าใจวิธีการดำเนินชีวิต และยอมรับความเป็นจริงที่ตนเองเป็นอยู่ ภูมิใจในตนเอง ไม่เปรียบเทียบชีวิตเรากับผู้อื่น เตรียมความพร้อมชุมชน โดยสร้างจิตสำนึกร่วมกันว่า ยาเสพติดเป็นปัญหาของทุกคน ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน อบรมแกนนำที่มีทักษะประเมิน คัดกรอง คอยสอดส่องดูแล ให้คำปรึกษา ติดตามสถานการณ์ปัญหาอยู่ตลอดเวลา เชื่อมประสานแหล่งข่าว ช่วยเหลืออย่างเหมาะสม ตระหนักถึงปัญหา และพร้อมที่จะเข้าร่วมแก้ไขอย่างต่อเนื่อง การให้ความรู้โดยการอบรมแก่ทุกคนในชุมชนให้เห็นโทษ หรืออันตรายจากสิ่งเสพติด เสริมกิจกรรมยามว่าง โดยการส่งเสริมอาชีพชุมชนยามว่าง เฝ้าระวังติดตาม เดินเวรยาม เฝ้าระวังภัยที่อาจเกิด เพื่อไม่ให้ปัญหาที่ชุมชนแก้ไขได้ กลับมาเกิดซ้ำอีก หากพบผู้ติดยาเสพติด ควรช่วยเหลือ แนะนำให้เข้ารับการบำบัดรักษาโดยเร็ว ตั้งศูนย์รับแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติด เมื่อพบว่ามีการซื้อ ขาย หรือเสพสิ่งเสพติดภายในชุมชน เพื่อนมีอิทธิพลมากที่สุดต่อพฤติกรรมของวัยรุ่น ทั้งด้านความคิด การเลือกคบเพื่อน เพราะเป็นวัยคึกคะนอง และชอบทดลองสิ่งใหม่ๆ เพื่อนจึงเป็นภูมิคุ้มกันที่สำคัญต่อวัยนี้ ชวนกันเข้าร่วมทำกิจกรรมที่เหมาะสม เช่น กิจกรรมรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ชมรม To be number one หลีกเลี่ยงอบายมุข เช่น การสูบบุหรี่ สุรา ชักชวนกันทำกิจกรรมอื่นๆ เช่น เล่นกีฬา เล่นดนตรี ร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อป เช่น ทำเค้ก วาดรูป งานฝีมือ ตักเตือนเพื่อนเมื่อเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เป็นที่ปรึกษาและช่วยเพื่อนให้เลิกยา และ ศึกษาหาความรู้ เรื่องโทษ และผลกระทบหลังจากการใช้สิ่งเสพติด